นี่แม่ของผมครับ ตอนเช้าแม่จะส่งผมไปโรงเรียนทุกวัน วันหยุดแม่จะพาผมไปกินของอร่อยๆ พาผมไปเล่นสิ่งที่ผมชอบ พาผมไปเที่ยว เวลาผมไม่สบายแม่จะคอยดูแลผมไม่ห่าง ผมรู้ว่าแม่รักผมมาก ผมก็รักแม่เช่นกันครับ สุขสันต์วันแม่นะครับ ผมรักแม่ครับ